สวัสดีจ้าสุขุสุขคนนะคะพบกันอีกแล้วกับปูไทยนะจ๊ะผ้ามวลในรายการแม่ปูพาแซ่บมื้อนี้จักเราได้อีหยังมาฝากอีกนะคะมากไม้ละกายกล่องแล้วบอกว่าลองกินเบิงแบบเลิศแบบซับแบบใหม่ระวังสิ ไม่ปังไม่เป๊ะไม่ใช่แม่ปูสตรอเบอรี่ แล้วก็อะไรนะน้ำปลาหวานมึงเริ่มสีแสบสำไดสู มันเป็นอะไรที่ลงตัวเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ เปรี้ยวกับการเสียเวลานะคะต่อด้วยมะปรางว่าสมเค็ดแขวแน่นอนสมเค็ดแขวแน่นอน ลองก่อนนะคะลองก่อน เข็ดแก้วมากหนูเสียวฟันแบบเสียวฟันแหง ทำเราไปที่ง่วงๆตอนนี้นะคะกำลังเพียงกำลังมาเนี่ยค่ะ จังซี่เลยจังซี่เลยขอบคุณฐานิตามากนะคะขอบคุณฐานิตามากเลย ขี้แตกแท้ๆขี้แตกแน่นอน อยากแซ่บต้องต่างมาเบิงต่างมาชิมนะจ๊ะรีบค่ะรีบเลยของดีมีน้อยนะคะมีจำนวนจำกัด ไปก่อนเด้อไม่อยากให้ไปเห็นตอนกินอยากอายเฮ็ดไปแล้วบ๊ายบาย